จ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า มือนี้มา ลงทงหากบอีกเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เลยจ้า ไปละเด้อจ้าหมานบ่หมานก็หา ไปเรื่อยๆ ปะกบนะ เห็นบ่ นะ
โอ้ยจักอิหยังดอกติ่น มางมแล้วเราก็บ่เห็น
วังที่สามด้วยจ้าเด้อ นี่มีหอนบางลั่นเขาต่อเอียน บางลั่น ลักษณะแบบนี้เด้อจ้าเด้อ นี่เขาต่อเอียน
ลักษณะที่จะได
เออนี่
เขาเอาหยังเฮ็ด
เขาเอาทอ จ้าเออจ้านี่มีสามสี่ทอ
อีหมูตัวโพสีตะดัง
แล้วจะได้เท่า นะ ละเท่า เออ
เดือนอย่างก็ละบังลั่นซื่อ
<laughs>
หาแต่เงินนั่นสิพอมา
เออ สามด้วยจ่าเด้อนี่ งานนาที่สามหมานบอ ลูกวีด ถามบอปาก <laughs> ตัวตัวแหลกแหกหมานด้วยจ่าให้เท้า ให้ ให้
นี่
นี่นะนี่เห็นตาบอจ่าเห็นตาโปโลบอ
เด้อพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่อู้ตัวใหญ่อู้ย
บือ งามขนาดเลย
พ่อปนล่ะ พี่น้องเอ้ย ไปเฮือนได้แล้วตัวหนึ่งก็พ่อปนเลยตัวใหญ่
ตัวเดียวบนเลยเด้อ
เยอะเฉยๆไป
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
ลัดวะ
โอ้ตัวใหญ่ดินี่
ไงวะ
เห็นบ่มันถอยบ่
ถอยแผ่เลยตาทองจะพึ่งอันนี้เด้อ
ถอยคือมันบ่มาครับว่านี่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 มันสิชนเขากองเฟืองนี่
นี่เพราะว่ามัน
มันดูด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 เขาเลยสิ
ตึ๊ดตัวนี้ เออ
เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาครับมานี่มาลัดมานี่พี่น้อง
อ๋ออ๋อไผสิมัน
ผู้ใดได้ก็เป็นของผู้นั้นละมานี่
อ๋อ โอ
กลัวมันสิ้ได้เลยแล้ววังหนึ่งนี่
ย ตัวบักไงมัน
โอ้มันบ่เบรกจักเทื่อแหม
ตัวใหญ่ดิตัวนี้
เออ
เออ มันบ่เบรกเลย
บ่มันหลุดเลย
โอ้ย หัวมันลูกวิด หัวจระเข้ หน่อยเด้อจ้าเด้อนี่ เออ บ่หน่อยได้ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่บ้านดูโอ้ป้าตัวใหญ่อีหลี พี่น้องเอ้ย อันนี้เลยเด้อจ้า ตัวใหญ่อยู่อุ้ย <laughs> จ้า มาอีกแล้วจ้าตัวหนึ่ง จ้า <laughs> เดี๋ยวอุ้ยพี่น้องเอ้ย
ย่างเหยียบเอาหอดมือพี่น้อง
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยหมาดีแล้วสี่ห้าตัวนี้แม่นบ่เท่า
นี่ บ่ฮู้
เออ อู้ลูกวินไปไก่กว่าหมู นี่นี่หมูเข้าไปเด้อนั่น เออ เอาคู่มานำนะ ไหไหไห ไหขาวไห ไหเห็นโตเลยติ ไห
นั่น นี่กบ
ไหกบ
นี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
พี่น้อง
เห็นบ่
จึ๊บนี่
เห็นแล้ว
นี่กบพี่น้อง
โอ้ย โตบักใหญ่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
ทำมาแล้วค่ะ
จ้าโอ้
สิบสองโต้ค่ะ
หมานหมาน จ้าเห็นตาบ่เห็นตาโกบ่ยายหมานแล้วยายบ่แม่น ลูกวิทย์เด้อจ้าหมานแล้วจ้าหมานหมานหมาน นี่หูบ่ โตบักใหญ่เลย บ่กบจะหีดว่านี่เจ้ามาใส่
จ้า
เออจะนามูล่ะแหละป้านี่ล่ะ ท่านหมอ
นี่โอ้ อยากกระซ้ำบ่เป็นหยัง
เขาเจอแต่ไรเห็นคุบอยู่คุบคุบคุบว่าเห็นตะเพือกว่าติกบว่า ยาย ใจหลักหลักทายเขาเจอไอ้คุบ อ๋อก็บ่ปากบ่ติ่ง ฮะ เอาเขียนหน่อยๆแน่ๆไป กินกบหลายมันจะเป็น สร้าง นี่
เออพี่น้อง
หมาอีกแล้วเด้อจ้าโตบอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโตใหญ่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  เออหมานเด้อจ้าหมานแล้วตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้
ตัวหนึ่ง พี่น้อง
อย่างเธอสิมาหอด
กำลังงาน เสียงยายเศร้า อุ้ยกูได้เอาคือ
แต่ท้อง เอาแต่เขียดหน่อย กบบ่ใครได้เด้อมื้อนี้ หาไปเรื่อยๆเล่มไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ เห็นบ่เขียดอีโมจ้า โอ้อยู่ในไง สามไงกบเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งเด้อจ้า หายตัวใหญ่บ่เท้า หายหายหายเจ้าหาย โอ้ยมาอีกแล้วเด้อพี่น้องมาอีกแล้วเห็นหงบ่พี่น้องเฮ้ย
ตาตามืดมองกล้องอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิไทย
อืม คันเขียดหน่อยน้ำกับคันกบหน่อยน้ำเลยเนาะพี่น้อง
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
เห็นนะ เลือสิหันไปเบิ่งเด้อพี่น้องมัน อ่า
นั่น เออตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ขันเอาเขียนหน่อยน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้เด็กกบน้ำเขียนอีหน่อยน้ำเด้อ
เอาเศร้าเมื่อยกินบักสมพี่น้อง ม
เจ้าบ่มีแขวคือเจ้ากินคำใหญ่แท้
อืมเอาทวงกันแล้ว เอา
พักยก มื้อนี้ตาทองละมานหมานพี่น้องเบิ่งนี่ใส่กินน้ำนี่
ใส่เอาของตาทองมามึงกันนะเฮ้ย
นี่ นี่เขียนหน่อย้
อู
โอ้ยสะอื่นสะอ่อนเนาะ
พอดีเฮ้ยหมกใส่ดอกหอมมื้อแลงเฮา
แมนแมนแมน
เฮาหมก
อืม
เฮากิน
แมน
เฮาบ่จงเฮาบ่แบ่ง เสร็จ
แบ่งมาเด้อ
จังไดก็ได้กินในกันคือเก่า
อืม
คือฮู้
แต่ป้า ย่างก็ยัง
ป้าทอดป้าย่าง
ลูก ป้าถอดป้าย่างกันยังลูกวิทย์กันยังเอิ้น
บ่อันเขียดน้อยนี่ผมสิบ่เอิ้นซะเนาะ
<laughs>
นี่เห็นบนนี้
<laughs> อ่ามาแล้วก็กินนำกันคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้องมันเหลือแต่กระดูกก็ได้แบ่งกันคือเก่าครับ แบ่งปันกันกิน
น่ะ
นี่พี่น้อง
เออหาจังสี่เลยพี่น้องเขียดหน่อยเด้อจ้าเด้อ หาคอยอันนี้จังสี่แหละ
ค่อยลูกเอาพี่น้อง
คอยรู้บ่จังสี่ให้ติน
ตินมาหายเลยหลุดเลยพี่น้อง
หาจังสี่แหละพี่น้อง ขันมาเงี้ยง ก็สิได้อยู่ขันหาก็หาจังนี้มันอยู่ในขี้ต้มเด้อจ้าเด้อ
หลุดอยู่น้ำน้ำน้อย
มันดูดอยู่ในน้ำน้อยๆว่าสิมาเงี้ยงมันก็ใกล้เด้อจ้าเด้อ เออ เลยพี่น้องเขียด
ๆนี่
อินตัวหน่อยมันก็
โอ้ยมาขึ้นไปมันดูสูงเลย
นี่มาอยู่ในตุ่มสิเลยพี่น้องเอ้ย
มันดูด
มันดูดอยู่นิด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  กวดออกนิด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  ดากมันถอยแต๊ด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 เลย
ถอยถอยดูด
ถอยดูด ดูดลงหนีอยู่นิดนิดอยู่
แต่มันถอยไปบนไดไหวจะได้นี่ หาย
นั่นเออนั่น ไปเงี่ยงก็ขึ้นมาเถอะ
ไผสิ
มันไก่กับผูเนาะ
ขี่รถมานะ
เออ สองโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ก็เฮ็ดไปซะสิเลยล่ะพี่น้องเจ็บไปทีละโตสองโต
อืมมันก็ได้เองมัน เพื่อน วันนี้ไม่เน้นของใหญ่เน้นแต่ของเล็กๆอร่อยดี เด้อพี่
ยำง่าย
<laughs> เรือเตะเขาโกอุ๊บ
มันบ่คาแค้ว
โอ้ยหาซอยกันจังซี่แหละ
ซอยกันขันซอยกันบีบซอยกัน
ซอยกันขันซอยกันบีบเด้อพี่น้องเด้อ
ดากูติดต้มแท้
<laughs> หากินกัน
ดาจำน้ำนะ
เจ้าจะได้
เพราะว่าเย็นแจ๊บเลย
<laughs> บาทละสามโตสี่โตมาเด้อมากำมาเด้อ
กลับมาต้องสี่แล้วพี่น้อง
บาทละสามบาทละสี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
คอยหาไปเรื่อยๆ
คอยหา เล่มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปาโท ตาทอง บาทละกำ คอยเก็บคอยไง
เจลีน่า
เออไม่ใช่ตัวใหญ่ๆเนาะเจ้าเนาะ
อืม
อืม
คอยตั้มไปเรื่อยๆ
อืมนี่ เออบอกเพิ่นหาแบบนี้บัดมันเงี่ยงก็เงี่ยงได้อยู่ อืม อืม เออ เออน่ะ อืม
หาย
หาย ตัวเนก็ได้ตัวเนก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หาย
อืมรูดเป็ดในมือ
หายเลย
อืมเต้นขึ้นไปเทิงๆก็มี
นั่น
เออ
หาย
หายอีก
มันตัวน้อยแล้วพี่น้องมันมืนลิดหายเลย
นี่
โอ้เต็มกำเลยเนาะ
โอ้สองตู้
<laughs>
บ่มีพักผ่อนเลย
เงาว่าสู้ลูกเดียว
น่า
นานกบนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไห้ไห้ไห้ นี่นี่นี่ ไห้เบิ้งข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังให้
ข้างหน้าข้างหน้านั่นล่ะ
เจ้าก็เลี้ยวไปเองเจ้า
ข้างหลัง
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ้าค่อยเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว
ไห้ไห้ไห้
เลี้ยวให้มันได้หาหน้าที่นั่น
นี่
เลี้ยวด้นๆด้วยพี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่
นาเ
นี่เด้อ
อืม
ฮ
น่า
นี่
หงายท้อง
นี่นี่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อือ
ใหญ่บ่ใหญ่แล้ว
เออ
ตัวทำนวยบกคุณ
งานวันนี้ ข้าชอบคลิปยายคลิปหากบนี่ ยายให้เบิ่งแล้วเนาะพอกินพออยากอยู่ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแซ่ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมารักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อ๋อจ้าพ่อได้กินได้อยากขึ้นมาจ้าเนาะ ยายได้มา